จำนวน 100 ทุนเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 17 มกราคมนะคะ ถึงปี
ปกติเคยเห็นแต่สาวไหมครับ แต่วันนี้เป็นหนุ่มไหมครับ โอ้โห หนุ่มไหมครับ เคยเห็นหนุ่มไหมไหมครับป้า เคยเห็นหนุ่มไหมไหม
นี่แหละหนุ่มไหมกำลังสาวอยู่
จัดไป จัดไป จัดไป
ทางมหาวิทยาลัยได้ขอความอนุเคราะห์แล้วก็ ครับผม ครับผม
การเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ชั้นปีที่ 1 นะครับ ก็จะมีทุนการศึกษาทุนเพชรอินทนิลนะครับ เป็นทุน
เดี๋ยว ป้าเอาอะไรมาขายบ้างวันนี้
ก็มีผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมเนาะ จากไหมก็จะเป็นผ้าไหม
มีผ้าไหมมาขายด้วยไหม
มีผ้าไหม มีเส้นไหม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ติดจากโปรตีนไหม อ๋อ แล้วก็จะมีการมาสาวไหมด้วยให้ดู
สาวไหมให้ดูเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ย นี่ผลิตภัณฑ์
อันนี้ก็จะเป็นทั้งแชมพู โลชั่น แล้วก็ครีมนวดผม แล้วก็จะมีสบู่
เชิญชวนนะครับ เข้ามาระบายสีภาพ ระบายสีปูนปลาสเตอร์ได้ทางด้านในเลยนะครับ ฟรีนะครับ ระบายสีภาพ ระบายสีปูนปลาสเตอร์ทางด้านในนะครับ ฟรีเลยนะครับ วันนี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยมีผลิตภัณฑ์ซักผ้าไหมนะครับ ช่วยให้ผ้าไหมของเรานะครับ ไม่ดูเก่านะครับ ให้มันดูใหม่ตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ยังมีชาใบหม่อนอีกนะครับ
ครับ ใครสนใจนะครับ ไปทางด้านในซุ้มได้เลยนะครับ ทุนเรียนฟรีนะครับ ตลอดหลักสูตรนะครับ จำนวน 100 ทุนนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถเข้ามา
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้หนุ่มไหมนะครับหนุ่มไหมนะครับ
อันนี้คือตัวไหมนะครับ
ถามความรู้สึกคนสาวหนะครับ คนสาวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
สนใจระบายสี
ก็เพิ่งเคยสาวครั้งแรกนะครับ
ระบายสีภาพก็มีนะคะ
จากโคราชมานี่ก็เพิ่งสาวครั้งแรก
มันต้องสาวยังไงครับ มันต้องสาวยังไงครับ
มือซ้ายจับ
สายจับจับนี่
จับปึ๊บแล้วเราก็ดึง
เอามือขวาจับได้ไหมครับ
มือขวา
ซุ้มมหา
ดึงแล้วก็มือซ้ายก็ดึง
อ๋อ
ซ้ายขวาซ้าย
ต้องดึงแรงแค่ไหนครับ กี่น้ำหนักลงน้ำหนักมือแค่ไหนครับ
ลงน้ำหนักประมาณพอมีแรงครับ
อะไรนะ
แรงดึงแรงดึงฮะแรงดึง
ต้องอะไรต้อง
พอแล้ว
มันต้องคำนวณแรงลมเท่าไหร่ครับ แรงลมเท่าไหร่
ว่าถ้าแตกตัวคูณออกมาก็ x ยกกำลังสองคูณ y ยกกำลังสี่
แล้วก็ระบายสี
ต้องคำนวณด้วย
ส่วนทางนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าไหมตัวเนี้ยคนละ
Who would have thought that crumbled piece of paper that I dropped on the floor and you picked up would be the reason we'd say hello and we'd sit and talk for hours, playing 20 questions, laughing about nothing till they had to lock the doors in that small cafe where you told me I like to see you again and again and again. I wasn't looking for love, I wasn't looking for you when you showed up, but you were more than enough to know it's more than a crush. This feels like more than a crush, a crush. This is more than a crush. You feel like more than a crush, a crush. This is more than a crush. You feel like more than a crush. Who would have thought you and I would be together so many years later? It all seems just like yesterday when you stopped, picked up that piece of paper. I knew I found forever in the middle of that crowded cafe. You stole my heart from the start. I'd do it over again and again and again. I wasn't looking for love, I wasn't looking for you when you showed up, but you were more than enough to know it's more than a crush. This feels like more than a crush, a crush. This is more than a crush. You feel like more than a crush, a crush. This is more than a crush. You feel like more than a crush, a crush. This is more than a crush. You feel like more than a crush, a crush. This is more than a crush. I wasn't looking for love. I wasn't looking for love. I wasn't looking for you when you showed up, but you were more than enough to know it's more than a crush. This is more than a crush. This feels like more than a crush, a crush. This is more than a crush. You feel like more than a crush. A crush. This is more than a crush. You feel like more than a. Who would have thought that crumpled piece of paper that I dropped on the floor and you picked up would be the reason we'd say hello?
มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ครับผม
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ได้หนึ่งของรางวัลไหม
ต้องย้ายไปอยู่นอกด้วย ในอาจารย์ ใช่
เป็นแนวเดอร์
นะครับวันนี้อาจารย์มาสุรินทร์นะครับ ที่ไหนครับ สาขาวิชา
วิทยาการคอมพิวเตอร์
คณะ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
น้องคิดว่า
น้องอ่ะน้องอ่ะ
เออตอบถูกใจ เอาไปสองเลยครับ เยี่ยมมากนะ
นี่คือคำถามแล้วใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวผมแน่นอนนะครับแมนยู
โอเค
ได้แค่
ก็น่าจะเป็น
คณะเทคโนโลยีศาสตร์
อยู่โรงพยาบาล
ของพี่แอนกับเจอนุนะ สนใจเข้าศึกษาต่อพร้อมทุนเทคอินที ถ้าสมัครรอบโควต้านะคะ 100 ทุนนะคะ ได้
เกรดดี เรียนดี โอ้
จังหวัดสุรินทร์นะคะ อนาคตท่านจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ คำถามของเราก็คือ
น้องชอบอะไรเป็นพิเศษนะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.